พวกนี้มันเป็นโอลิมปิก เรามีโอลิมปิกที่เป็นกีฬา สมรักคำสิงห์เนี่ยนะฮะที่ท่านได้เห็น เรามีโอลิมปิกอีกด้านหนึ่งคือโอลิมปิกวิชาการ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้าราชนครินทร์เป็นท่านดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือส่งต่อให้สมเด็จพระเทพนะฮะ ก่อนเราจะเข้าม.4 เนี่ย เอาเด็กโอลิมปิกทุกด้าน โดยเปิดห้องโอลิมปิกขึ้นมาเลยฮะเขาเรียก Gifted Math เด็กที่เก่งคณิตศาสตร์ที่สุดในประเทศไทยไปอยู่ที่เตรียมอุดมหมดฮะ ทั้งห้องเนี่ยมี 45 คน ลูกผมก็อยู่ในห้องนี้นะฮะ ลูกผมก็อยู่ในห้องนี้ แล้วห้องนี้มันเป็นยังไงฮะ คือเขาก็คัดคนเก่งออกไปหมดแล้ว อันที่3ทำไงฮะ เปิดสอบ รับ มาสอบสมัครที่เตรียมอุดมปีนึงเป็นหมื่นคนฮะ เอาแค่เหลือแค่750 คน เหลือที่นั่งแค่นี้ เป็นหมื่นคนนะก็คัดมาเหลือ750 คน อันเด็กเก่งจึงมาอยู่ที่นั่นหมดนะฮะ หมอธรรมศาสตร์นี่คือเขาไม่ได้เอานะฮะ เขาก็มาลงงั้นแหละฮะ ถึงเวลาเขาไปเรียนจุฬากันหมด โรงเรียนเราจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าโรงเรียนผลิตแพทย์นะ ปีหนึ่งนะครับท่านผู้ว่า อย่างปีล่าสุดเนี่ย หมอของเราเนี่ยนะฮะ500 กว่าคนฮะ ไม่มีใครมากเท่าเราอีกแล้ว นะฮะ แค่โรงเรียนใน ฉะเชิงเทราของเราเนี่ย สักคนหนึ่งในโรงเรียนหนึ่งนี่ยังโห ปาดเหงื่อเลยฮะ มันเป็นเพราะอะไรฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังฮะ ผมเนี่ยในฐานะที่ ลูกเติบโตมาจากที่อำเภอพนมสารคาม นะฮะ เป้าหมายของผมก็คือ ทำลูก ให้เก่งที่สุด นะฮะ เพื่อเป็นโรลโมเดลให้กับโรงเรียนที่ฉะเชิงเทรานะฮะ ผมเนี่ยเมื่อลูกเกิดมาเนี่ยผมก็เอาลูกเรียนที่ พนมสารคาม นะฮะ เสร็จแล้ว ก็มาเรียนที่บางค้า เรียนที่ปีหนึ่งนะฮะ คือระหว่างนั้นเราก็สอนคณิตศาสตร์เขานะฮะ เรียนที่บางค้าชื่อโรงเรียนดาราจรัสเรียนป.1 ครูบอกว่าสอนไม่ได้ เพราะมันเก่งเกิน ผมก็เลยไปถามครูว่าจะเอาไปเรียนที่ไหนดี ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าโรงเรียนที่แปดริ้วมันมีโรงเรียนอะไรดีนะฮะ มีครูท่านหนึ่ง อยู่ที่โรงเรียน วัดทันพูดที่พนมสารคาม ชื่อ ครูสุนันท์ ครูคนนี้เป็นครูที่เก่งคณิตศาสตร์มากๆ อันนี้เขาเรียกเพชรในตม เขาอยู่ในโรงเรียนที่มีนักเรียนอยู่เรียนอยู่แค่ไม่ถึง100 คน แต่เขาสามารถทำให้เด็กของเขาเนี่ยได้เหรียญสสวท คือต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าในการเรียนของเด็กเนี่ยทางรัฐเนี่ยส่งเสริมเรื่องการแข่งขันคณิตศาสตร์เป็นอย่างสูงมาก มีอันหนึ่งเขาเรียกว่าสสวท นะฮะสสวทเนี่ยให้เด็กแข่งขันด้านคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ ถ้าเกิดเด็กคนไหนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยฮะได้เหรียญสสวทเนี่ยถือว่าเด็กคนนั้นเก่งมาก ถ้าได้เหรียญทองเนี่ยสามารถเลือกเรียนโรงเรียนทั้งประเทศได้หมดเลย อย่างสาธิตปทุมวันเนี่ยเขียนไว้เลยนะฮะว่าใครได้เหรียญทองสสวทก็เข้ามาเรียนที่นี่ได้เลย สาธิตจุฬาไอ้โน่นนี่อยากได้เด็กเหรียญทองสสวทหมดนะฮะ ครูคนนี้ฮะทำให้เด็กโรงเรียนวัดทันพูดเนี่ย ได้เหรียญสสวท ชื่อครูสุนันท์นะฮะยังไม่เกษียณนะฮะถ้าผมเป็น ท่านผู้ว่านะฮะผมจะไปเชิญเขามาคุย แล้วก็ให้เขามาฝึกอบรมครู นะฮะว่าสอนคณิตศาสตร์อย่างไรท่านอย่าลืมนะว่า จังหวัดเราจะพัฒนาได้คุณต้องเอาคณิตศาสตร์นำ คือโลกมันไปแบบนี้ฮะ ว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเด็กมันต้องเก่งคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ค่อยตามมาหลังจากนั้นลูกผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนทอง ผมไม่ได้เอาไปอยู่วัดเมืองฮะ ในยุคของลูกผมเนี่ย เก่งกว่าโรงเรียนวัดเมืองเยอะฮะเขาเป็น รองแชมป์โลกคณิตศาสตร์ ที่ประเทศฮ่องกงตั้งแต่อยู่ป.5 นะฮะก็เอามาขึ้นป้ายที่สี่แยกเลยนะฮะที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะฮะจากนั้นเขาก็ย้ายเข้าไปอยู่สาธิตปทุมวัน แล้วก็ไปอยู่เตรียมอุดมนะฮะแล้วก็สอบได้ชิงทุนเล่าเรียนหลวงทุนแบงก์ชาติทุนโอลิมปิกได้หมดทุกทุนนะฮะแล้วก็เลือก Bank of Thailand Thai Scholarship นะฮะแล้วก็ไปเลือกเขียน essay เข้าไปที่มหาลัยนะฮะก็ได้มหาลัย top 10 ของอเมริกา เกือบทุกที่ที่เขาอยากเรียนนะแต่เขาไปชอบ Northwestern University มันเป็น the best business school ของอเมริกาชื่อ Kellogg ที่นั่นนะฮะเขาก็เลือกไปเรียนที่นั่นตอนนี้อยู่ปีหนึ่งนะฮะอยู่ปีหนึ่งที่นั่นนะครับ ก็คือผมกำลังจะบอกว่า วิธี พัฒนาการศึกษาในฉะเชิงเทราเนี่ย มันมี3อย่างที่มันเชื่อมโยงกันไม่จำเป็นต้องเป็นฉะเชิงเทรานะฮะทุกที่คือเด็กครู แล้วก็ผู้ปกครอง คือมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วมันมองออกจากจุดนี้ไม่ได้เลย เราก็พัฒนาจาก3จุดนี้แหละครับไม่ต้องไปมองนอกกรอบกว่านี้เพราะมันไม่มีนะฮะมันก็มีแค่3จุดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปัญหาใหญ่เนี่ยของถ้ามองมาที่ฉะเชิงเทราเลยเนี่ยคือ เรื่องใหญ่สุดนี่คือเรื่องครู นะฮะ จะให้เด็กเก่งเนี่ยครูต้องเก่ง ครูต้องเก่งไม่ใช่อย่างเดียวก็ต้องสนับสนุนให้ครูมีรายได้ นะครับผมคุยกับครูมาเนี่ยรู้เลย ว่ามันมีเพชรในตมหลายคนในฉะเชิงเทรา ที่วัดเมืองก็มีครูคนหนึ่งที่เก่งคณิตศาสตร์มากเนี่ยคือครูนิพนธ์ ครูนิพนธ์เนี่ยกับครูแล้วก็ที่วัดดอนทองก็มีเก่งอยู่นะฮะอีกคนหนึ่งนะฮะถ้าเอา3คนนี้มารวมกันนะฮะแล้วมาสอนคณิตศาสตร์ให้เด็ก ที่อยู่ห่างไกลออกไปนะฮะไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนของเราอันนี้คือวิธีคิดนะฮะไม่งั้นเด็กเก่งมันก็กระจุกอยู่ที่วัดเมืองที่วัดดอนทองนะฮะเสร็จแล้ว โรงเรียนพวกนี้เขาแข่งกันนะฮะว่า วัดเมืองกับวัดดอนทองอ่ะเขาแข่งกันว่าใครสอบเข้าเบนได้มากกว่ากัน สองโรงเรียนนี้ก็แข่งกันฮะบางปีก็เป็นวัดดอนทองบางปีก็วัดเมืองแต่โรงเรียนอื่นๆไม่ต้องมาแข่งฮะ เพราะว่าพื้นฐานในการสอนเนี่ยมันแตกต่างกันผมจะยกตัวอย่างนิดนึง นะฮะ ความเป็นผู้ปกครองหรือครูเนี่ยมันต้องมีเซนส์นิดหนึ่งฮะอย่างเช่น เราต้องฝึกอบรมผู้ปกครองด้วย ให้ผู้ปกครองรู้ว่าการรู้โดยพื้นฐานเนี่ยมันสำคัญอย่างไรคุณต้องเล่นกับลูกให้เป็น เช่นเวลาขับรถอย่างเงี้ยอย่างผมที่ใช้เนี่ยฮะ ผมให้ลูกเนี่ยตั้งแต่อนุบาลนะฮะ ยังไม่ต้องเข้าอนุบาลนะฮะบวกเลขท้ายทะเบียนรถ4ตัวรวมกันอย่างนี้ฮะ1 2 3 4 4 3 2 6รวมกันได้เท่าไหร่ ถ้าบวกได้ถูกเนี่ยผมก็จะแซงรถคันนั้น ฮะและลูกผมเนี่ยบวกลบคูณหารก็เลย ก่อนขึ้นป.1 นะฮะเขาจะบวกลบคูณหารได้หมดละ แล้วแบบแม่นเป๊ะเลยนะฮะมีอีกทางหนึ่งที่ทำได้คือส่งเสริมไปเรียนคุมอง มันก็ช่วยได้โดยพื้นฐานนะฮะผมจะบอกให้มันคือเสา ถ้าบวกลบคูณหารเก่งอย่างอื่นมันก็ไปได้นะฮะ มันก็ต้องคืออาศัยทางภาครัฐในจังหวัดเนี่ยส่งเสริมคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษให้มากแล้วมันไปอยู่ไหนมันก็จะได้ฮะแต่วิชาอื่นเนี่ยมันก็ต้องไปดูฮะว่ามันก็สำคัญฮะแต่รัฐก็พยายามไปไอ้โน่นไอ้นี่เต็มไปหมดนะฮะถึงเวลามันไม่ได้ใช้ เยอะแยะเต็มไปหมดมันไม่ได้ใช้มันก็ไปกระจุกแข่งกันนะฮะแล้วก็ไปเลือกเข้าจุฬากันเป็นหลักนะครับ ก็คืออีกอันนึงอย่างเช่นผมถามเด็กเนี่ยครูเราต้องฝึกอบรมครูเนี่ย นกตัวหนึ่งควาย2ตัว วัว1ตัวนกกระยางเนี่ยรวมกันทั้งหมดมีกี่ขา วิธีอย่างเงี้ย ครูต้องมี ต้องใช้ให้เป็น ฝึกกับลูกทุกวันแล้วมันทำไงถึงจะฝึกกับลูกทุกวันตั้งแต่เกิดมาได้ฮะ จังหวัดเนี่ยนะฮะต้องไปส่งเสริมพ่อแม่ ให้รู้วิธีคิดพื้นฐานแบบนี้คณิตศาสตร์กับเด็กๆผมทำยังไงรู้ไหมฮะท่านผู้ว่า ลูกผมเนี่ยตื่นมาก็เจอตัวเลขฮะเพราะว่าบนฝ้าห้องนอนเนี่ยผมเอาตัวเลขนะฮะเครื่องหมายรู้ทุกอย่างไปติดไว้บนนี้หมดเลย ตื่นมาก็เจอเลยฮะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำนะฮะเพราะว่าก็เจอเครื่องหมายสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์เต็มไปหมดเลย นี่คือเทคนิค Special Effect ที่ต้องมาใช้กับเด็กๆทุกวันนี้เขาคือติวเตอร์อยู่ที่มหาลัย Northwestern University มหาลัย อันดับ 9 ของอเมริกาเขาติดทั้งโคลัมเบียทั้งพรินสตันอะไรเขาไม่ได้เลือกนะฮะเขาเลือกในสิ่งที่เขารักที่เขาชอบนะฮะแล้วก็กลับมาก็ต้องมาอยู่แบงก์ชาติ นะฮะพอต้องมาดูการเงินของแบงก์ชาติก็คือเก่งคณิตศาสตร์มันได้หมดนะฮะมันได้หมดนะครับแต่ว่าเราจะส่งเสริมยังไงฮะจริงๆแล้วมันสมองไม่ได้ต่างกันมากเรื่องสปีชีส์เรื่องกรรมพันธุ์นะฮะแต่มันอยู่ที่การเริ่มต้น ถ้าจังหวัดเราโดยท่านผู้ว่าเนี่ยกล้าทำนโยบายแบบนี้นะฮะ คือส่งเสริมเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านทุกหมู่บ้านนะฮะ ในเรื่องของคณิตศาสตร์โดยให้พ่อแม่เนี่ยได้รู้ทักษะในเบื้องต้นง่ายๆนะครับคือมันจำเป็นนะฮะที่มันจะพัฒนาต่อแล้วโรงเรียนเนี่ยมันไม่ต้องถามฮะว่าโรงเรียนอย่างวัดเมืองอย่างคือผมไม่ได้มองเซนหลุยเลยนะฮะ เซนหลุยก็คือไม่ได้คือดีสุดก็ต้องเป็นถ้ามัธยมนะครับแต่ถ้าประถมเนี่ยเซนหลุยก็ไม่ได้ติดอันดับอะไรเลยฮะติดอันดับหนึ่งก็คือ วัดดอนทองกับวัดเมืองนี่แหละฮะ คือโรงเรียนที่ส่งเสริมคณิตศาสตร์จริงๆจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ทำให้เด็กเรามีชื่อเสียงมากที่ไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยฮะ นะครับอันนี้ผมก็ฝากไว้นะฮะว่าจริงๆแล้วมันมีเทคนิคอีกมากมายนะครับเหมือนอย่างที่เตรียมอุดมคิดนะฮะ เอาคนเก่งมาอยู่ที่เราทั้งประเทศ นี่คือวิธีคิดของคนฉลาดนะฮะแล้วเตรียมอุดมก็เลยเป็นที่หนึ่ง ลองพรุ่งนี้นะฮะรัฐออกนโยบายกระทรวงศึกษาบอกไม่ให้เตรียมเอาเด็กเก่งของแต่ละจังหวัดมาจังหวัดละ2 คนละ ฮะ แล้วก็ไม่ให้เอาเด็กโอลิมปิกด้วยเตรียมอุดมก็จะ ล่วงลงไป นะฮะเพราะว่าเด็กเขาก็มีทางเลือกมีบดินทร์เดชามีโน่นมีนี่แต่ท้ายที่สุดก็สู้เตรียมอุดมไม่ได้หรอกฮะ เพราะผมอยู่ที่นั่นเนี่ยอันนี้ผมก็จะคุยกับท่านประธานโอกาสนะว่าผมเนี่ยคือจะเอารถไฟฟ้าท่านไปใช้ที่โรงเรียนเราให้เราเป็น smart school อันนี้เป็น smart city ใช่ไหมฮะเตรียมอุดมเราจะเป็นโรงเรียนที่เป็น smart school ในด้านของการลด pollution ในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM 2.5 เรื่องทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวเอานักข่าวมาทำด้วยครับท่าน
อื
<laughs> ฮะโตโยตัน
มเยี่ยม
ฮะผมฝากนิดนึงรถโตโยตันของท่านเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าสามารถลดต้นทุนการผลิตได้เนี่ย ผมว่าลดยังไงก็ไปได้ฮะตอนนี้เรื่อง
แข่งขันได้
price เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของเรื่อง
อืม อืม
รถโตโยตันของท่าน ถ้าท่านทำเหลือคันละ 80,000 ผมว่าพรุ่งนี้ก็ขายหมดฮะ
อืม
<laughs> ตอนนี้มันอาจจะ 300,000 เนี่ยแต่มันทำไม่ได้เพราะต้นทุนมันสูง
ตุ๊กตุ๊กเหรอ ตุ๊ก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 
รถตุกตุกรถอะไรเนี่ยฮะใช่ไหมฮะที่ผมฟังเมื่อกี้เนี่ยครับครับผมในส่วนผมในเรื่องการศึกษานะฮะผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแต่ว่าคุยกันสนุกสนุกมันๆนะฮะครับผมขอบ
ตุ๊กตุ๊ก ครับ ครับ